นั่นอะไรนั่นอะไร เอ๊ะนั่นอะไร จดหมายใคร ใครส่งถึงเธอ แอบซ่อนเร้นเห็นฉันเป็นคนเซ่อ รักเธอหลงเธอจนไม่เจียมเนียมอายได้อ่านจดหมายใจหายระกำสุดชอกช้ำก็เพราะผู้หญิงหลายใจ เห็นจะเชื่อเห็นจะเชื่อไม่ได้ เธอจะหลายใจ รักผู้ชายหลายคน อุตส่าห์มองอุตส่าห์จองน้องตั้งแต่น้อย เฝ้าหลงคอยคอยเก้อเพ้อจน กลืนข้าวกินน้ำซ้ำติดคอปีปน สำกายเผลอตนระวังจะจนหัวใจ หน้าไม่อายหน้าไม่อายอิ้วหน้าไม่อายตุนชายดูง่ายนิดเดียวเชียวนะ เมื่อก่อนอย่างนี้แล้วไม่มียุ่งเกี่ยว ครั้งเดียวหนเดียวเกินกว่าเกลียวน้ำวน ได้ยินกับหู ได้รู้กับตา ใช่กล่าวหาและว่าผู้หญิงทุก คน ที่เขาดีก็ถมไปเป็นต้น รักชายหลายคนระวังจะจนหัวใจ ห่วงชายผ้าเหลืองเรื่องของผู้ชาย ผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทรา อย่าเสียใจอย่าเสียใจดีกว่า ไว้วันที่ว่าขอเอาน้ำตาพี่ตามน้ำมนต์ กราบขอบคุณมากนะก็ผ่านไปนะฮะ